เดี๋ยวก็ผ่านมาไลฟ์สด <laughs> มาไลฟ์สดเดี๋ยวก็ผ่านกันบ่ไลฟ์สดก็สิผ่านเฮาลงเท่าไหร่มา 9,000 กว่าไลฟ์ใหม่ๆเลยจ้ะนี่ช่วงไลฟ์ใหม่ๆมี 9,000 กว่า แล้วก็สิขึ้นอยู่ประมาณ200ไปหาเฮ็ดกับข้าวกับหยังสิขึ้นมาเฮาก็มาเบิ่งหมู่สินะ มาเบิ่งหมู่ว่ามีคนมาทักบ่เฮาก็ตอบเขาเจ้าไปเฮาก็เว้าทักทายติ๊งๆมาหมู่ก็ส่งมา <laughs> วันวาเลนไทน์เนาะมื้อนี้เนาะเป็นเราเป็นคลิปคืนสวัสดีน้องสางค่ำ <laughs> น้องสามข้างหลังบ้าน <laughs> สาบานเฮาเลยลงป่ามื้ออื่น ที่ตลาดก็เงียบเงียบ น้องทำไมแกะไม่ได้อ่ะ เอามาเบิ่งเอาเบิ่งให้กันได้ ตอนที่ว่าเฮาได้สิเก่ามาเปิดเบิ่งให้เจ้าของนำเปิดเบิ่งพร้อม นี่ เฮามีเอฟเฟกต์อันนี้ก็ใส่เอฟเฟกต์แล้วจ้าแต่ว่าหลังๆมาเอฟเฟกต์ของอันคลิปอันโอของอัน ไอของเว็บ Facebook นี่บ่ค่อยเห็นเนาะนี่ดวง ยังน้อย ขอบคุณมากๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวไลฟ์ไปบ่อยนะคะเดี๋ยวก็ผ่านเอง เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอยู่เด้อจ้าเด้อ น้องผู้บุญอาจารย์เนี่ยผู้บุญ ตีมเขาลงอันนั้นไหมลงอันช่องคุณคิดอะไรอยู่หลายๆไหมจ้า ลงหลายๆเดี๋ยวก็ผ่านเอง ไล่เดือนหนึ่งเต็มๆบางคนก็เดือนกว่า ช่วงหมู่ไล่ มันเจ้าของบัดเป็นฟุกๆใดผม <laughs> ติ้งๆมาหมู่ก็ส่งมา <laughs> วันวาเลนไทน์เนาะมื้อนี้เนาะเป็นเราเป็นคลิปคืนสวัสดีแต่ว่าแกก็เลยไป อันตอนหมูแกออกลูกไหมแกก็เลยไปถ่ายตอนหมูออกลูก วิวแกก็เลยปัง แกก็เลยผ่าน <laughs> หลายเดือนหนึ่ง จบเลย ช่วงแรกๆก็สิขึ้นนาทีก็สิขึ้น นาทีก็สิขึ้นมื้อละ200 300เด้ตอนไล่ ถูกใจสิก็ประมาณ อย่างหลายก็50 60แม่จ้า ทำไปหยุดหยุดโอ้ หมู่เฮ็ดมาประมาณ3เดือนเข้าเดือนที่4เข้าเดือนที่4มีอั่นก็ไปเบิ่งของอัน ของ เคยอี ซื้อสบู่มาเป็นตังเลย เอามาไว้จะใส่คักเลย สบู่ก็ได้ ซื้อของมา เอาเป็นแพ็คมาใส่เอา แต่ก่อนนี่บ่ค่อยใส่เอฟเฟกต์ก็อยากอายคือกัน บัดมีเอฟเฟกต์อุ้ยเขามีให้ใส่ใส่เลยเอฟเฟกต์น่ะ คันเราเห็นเอฟเฟกต์แล้วมันสิแบบที่ว่า กระทะ ซื้อกระทะน้อยเด้อนี่ ซื้อกระทะใหญ่แล้วก็ซื้อกระทะน้อย บ่ต้องเฮ็ดดอก บ่ต้องไปซีเรียสเด้อจ้าบ่ต้องไปเร่งมันปานนั้นดอก <laughs> เฮาเฮ็ดเฮาก็ คันไล่คักๆเด้อตอนนั้นยายแกะเนาะบ่เอาแต่ตัวยายแกะเนาะเพราะว่าเจ้าของกะ <laughs> เว้าแทนเลย มาสแกนใบหน้า พอได้ว่าเฮามีตัวตนไหมจ้า ไปเบิ่งย้อนหลัง ให้กันนำ มันเลยขึ้นหลาย ขึ้นมื้อหนึ่ง 4,000 ก็มี 4,000 ไปวิทยาพันธ์มา ซื้อมา6อัน ซื้อจากวิทยาพันธ์มาอันละ35 บาทจ้า ที่ตลาดก็เงียบเงียบ เอ้าทำไมแกะไม่ได้อ่ะ ได้เงินบ่ได้เงินก็สถานหนึ่งเด้อบางหัน แต่ก็ คิดแต่ว่าเฮาผ่านเนาะเฮาผ่านไป ขั้นหนึ่งไหม ทดสอบกันนะ ทดสอบกระทะน้อยไปกันนะม่วง เว้ย เว้ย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  เดี๋ยวนี้ 2-3 มื้อแล้วไปเบิ่งย้อนหลัง ให้กันนำ มันเลยขึ้นหลาย ขึ้นมื้อหนึ่ง 4,000 ก็มี 4,000 สามารถเบิ่งย้อนหลัง ให้เจ้าของได้ แล้วก็โทรศัพท์ในบ้านนะจ้ะมีจักเครื่อง โทรศัพท์ในบ้านมีญาติพี่น้องสิทิศน้อจำบ่ได้ นี่ยายแกก็มาไล่สแกนใบหน้าพี่น้อง สแกนใบหน้าว่าเฮายังมีตัวตนบ่แม่พี่น้อง ช่วง3 เดือนแรกน่ะเฮ็ดแบบที่ว่าเฮาเล่นแต่เลี้ยวอย่างเดียวแหมคือว่าเฮาหลงทางแหมช่วงนั้น ข้าแต่อายบ่แหละ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องเฮานี่ เป็นจั่งใด เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเพื่อม่วนซื่อๆเบิ่งซ่องเดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่ม่วง เว้ย เว้ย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  ไลฟ์เดือนหนึ่ง จบเลย ช่วงแรกๆก็สิขึ้นนาทีก็สิขึ้น นาทีก็สิขึ้นมื้อละ200 300เด้ตอนไลฟ์ มีเงินเหรียญเงินไหลเงิน อันคลิปแต่ละคลิปจั่งซี้แหม คลิปเราก็มีคนเบิ่งแค่บ่กี่ แกก็เลยว่าแกบ่มีเวลา ที่แรกไลฟ์สดอัน ไลฟ์สดเปิดบ้าน เปิดด้านกันบ่โดนนะจ้า สแกนใบหน้าเผื่อมีพี่น้องเข้าผ่าน คันไลฟ์คักๆเด้อตอนนั้นยายแกะเนาะบ่เอาแต่ตัวยายแกะเนาะเพราะว่าเจ้าของกะ <laughs> เว้าแทน มาแต่ตลาดก็มาจับโทรศัพท์เลยเด้พี่น้องเอ้ย จ้าคันว่า stream นี่ผ่านทุกคนเลย คันเราตั้งใจเฮ็ดอะก็คือตั้งใจไลฟ์อะจ้าละผ่านทุกคนเลย แต่ว่า ซื้อสบู่มาเป็นตังเลยเอามาไว้จะใส่คักเลยสบู่ก็ได้ ซื้อของมา เอาเป็นแพ็คมาใส่เอา ถูกใจสิก็ประมาณ อย่างหลายก็50 60แหมจ้า ทำไปหยุดหยุดโอ้ หมู่เฮ็ด แกก็เลยว่าแกบ่มีเวลา ที่แรกไลฟ์สดอัน ไลฟ์สดทำมา แวะทักทายได้จ้า ไปซื้อของมา ก็ใส่เอฟเฟกต์คือกัน ที่แรกก็อายอยู่เดะ อันบัดทีนี้เอาไปมาเขาก็เวลาเราเฮ็ดคลิปเขาก็อยากให้เราเอาหน้าออกกล้องเดะ <laughs> ผ่านแล้วก็บ่เป็นตามันดอกจ้า <laughs> ผ่านแล้วบ่เป็นตามันเด้อ <laughs> แต่ว่าก็ซ่ามันตั่วเนาะ เดี๋ยวบ่โดนดอกจ้าเดี๋ยวก็ พี่น้องดู ซื้อมาจากวิทยาพันธ์ อันละ35 บาท ขอบคุณมากๆนะคะ บ่โดนดอกจ้าให้แก้วจักนาที อุ้ยเกือบจะครึ่งชั่วโมงก็สิขึ้นหลายได้จ้ะ แล้วก็จบ <laughs> เดี๋ยวก็ผ่านกันได้ไล่จ้ะผ่านทุกคนเลยเห็นสองดวงตาค่ะไม่เห็นสักดวงตาเลยค่ะ <laughs> ไม่เห็นสักดวงตาเลย ไม่เห็นแม้ก็เลยบ่ได้อัน เปิดบ้าน เปิดด้านกันบ่โดนนะจ้ะ สแกนใบหน้าเผื่อมีพี่น้องเข้าผ่าน คันไล่คักๆเด้อตอนนั้นยายแขเนาะบอกเอาแต่ตัวย่อยายแขเนาะเพราะว่าเจ้าของกะ <laughs> บอกแทน อ๋อคือบูมอาจารย์เนี่ยคือบูมบ่ต้องเฮ็ดดอก บ่ต้องไปซีเรียสเด้อจ้าบ่ต้องไปเร่งมันปานนั้นดอก <laughs> เฮาเฮ็ดเฮากับ